เมื่อ collabo drstone จบลง buff เดือนก็โดนดึงออก เซ็นคูจึงไม่เท่ากับเรมอีกต่อไป แต่ทำให้ใกล้เคียงได้นะ สวัสดีครับ มาพบผม macronoz Channel อีกเช่นเคยนะครับผมในเกม Line Rangers นะครับ UGPhone เป็นแอปพลิเคชันให้บริการเช่ามือถือบนระบบคลาวด์สามารถปล่อยบอทฟาร์มได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เหมาะสำหรับคนที่มี ไอ ดี เกมเยอะมากมาย แต่มีมือถืออยู่เพียงเครื่องเดียว ราคาเริ่มต้นที่ สิบ บาทต่อวัน แพ็กเกจแนะนำเป็น เอ็ม วี ไอ พี ปลอดภัยไม่เปลืองเน็ตเพราะปิดเครื่องก็ยังฟาร์มต่อได้ โหลดผ่านโค้ดนี้รับส่วนลดถึง เจ็ดสิบ บาทได้จากช่อง macronoz นี้นั่นเอง อย่าลืมโหลดมาลองใช้งานกันเยอะๆนะครับ และหากใครกำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกถูกเทช่วยกระเป๋าของคุณเราขอแนะนำร้านมารุช็อปร้านรับเติมเกม Line Rangers ปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายมีผู้ติดตามเพจมากกว่า หนึ่งแสนเก้าหมื่น คน ใครสนใจอยากจัดแพ็กเกจต่างๆ หรือ Ruby เก้าร้อยแปดสิบแปด Ruby ไปจัดกันเลยที่ร้าน MARUSHOPNO หนึ่งมาครับ หลังจบเดือน collabo drstone ไปเข้าสู่เดือนพฤษภาคมแบบเต็มรูปแบบนั้นอย่างที่เรารู้ๆกันว่าเจ้าเซนคูจากโร drstone นั้นเนี่ยได้รับ buff ในเดือนมาค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนั่นเองเนอะถึง สี่ ครั้งด้วยกันนะครับผม ครั้งที่หนึ่งครับผมจะได้รับเรื่องของ damage เพิ่มเติมเข้ามา ครั้งที่สองที่ตามมาติดๆผมสำหรับ buff เรื่องระยะยืน buff หน้าป้อมผมจากที่ buff ไกลป้อมกลายเป็น buff ชิดหน้าป้อมและทำหน้าที่ได้ดียิ่งขึ้น ซึ่งเป็นการ buff ควบคู่กับ skill ที่สองเขาครับจากระยะ สามร้อยห้าสิบ จุดเป็นกว้างขึ้นถึง สี่ร้อย จุดแต่ยังคง move ไกลสุดได้แค่ หกร้อย จุดเท่านั้น และจากนั้นตามด้วยการ buff ครั้งที่สามที่ buff แบบ Official ทางการจากการประกาศของตัวเกมนะครับผมก่อนหน้านี้จะไม่มียกเลิกผลลัพธ์ buff ศัตรูตัวเกมก็ใส่เข้ามาให้เพื่อให้มันก๊อปปี้ของเรมแบบแท้ true เลยนั่นเอง และสุดท้ายผมการ buff ครั้งที่สี่ผมตามมาติดๆหลังจาก buff ครั้งที่สามไปไม่นานผมสำหรับการแอบ buff หลบ skill ให้หลบเก่งยิ่งขึ้นเทียบเท่ากับเจ้าเรมได้เลยแบบไม่มีข้อกังขาทำให้ในเดือนที่แล้วเนี่ยกล้าพูดได้เต็มปากเลยว่าเจ้าเซนคูเนี่ยเทียบเท่ากับเจ้าเรมอย่างแท้จริงเผลอๆนี่อาจจะดูดีกว่าด้วยซ้ำเรื่องของ damage นั่นเองนะเพราะว่ามันแรงกว่าเจ้าเรมเพราะว่าออกมาใหม่นั่นเองนะครับแถมได้ buff เพิ่มเติมไปอีกด้วย แต่พอข้ามเดือนมาเนี่ยเรารู้อยู่แล้วนะครับว่าจะต้องมีการดึง buff ออกคืนออกไปนั่นเองเนาะโดยเฉพาะ buff ที่เราไม่เห็นเป็นตัวเลขและแสดงให้เห็นแบบชัดเจนว่ามันถูก buff นั่นเองนะครับนั่นก็คือ buff damage ครั้งที่หนึ่งครับผมรวมกระทั่งถึง buff ครั้งที่สี่ด้วยครับสำหรับ buff หลบ skill มันจะหายไปนั่นเอง ส่วน buff Official ครั้งที่สามของที่เพิ่มยกเลิกผลลัพธ์ buff ศัตรูก็ยังอยู่เนาะหรือ buff ครั้งที่สองในที่ buff ชิดหน้าป้อมรวมกระทั่งถึง buff เรื่องของระยะ skill ของ skill นี้เป็น สี่ร้อย จุดเนี่ยยังคงอยู่ครับเพราะว่ามันแสดงเป็นตัวเลขให้เห็นหลังบ้านได้นั่นเองนะครับโดยเกียร์ที่ผมใส่ผมจะใส่เหมือนกับก่อนหน้านี้ในเดือนทุกประการเลยนั่นเองโนชิ้นที่หนึ่งครับดาบราชาจระเข้และเดือนนี้มีเอากลับมาขายด้วยนั่นเองครับพลังโจมตีกายลด cooldown โจมตีโดนแน่นอนและลด cooldown แถมมี skill พัด N เปอร์เซ็นต์อีก ก้าร้อยนั่นเองครับผมช่องกลางครับแว่นกันลมของไทจิครับผมมีอัปเกรดท่า สองจุดห้า เท่า และปิดท้ายด้วยหมวกคล่องตัวเรือหนาเนาะลดแร่สามจุดนะครับผมทำให้ status ณตอนนี้ผมเหมือนเดิมเลยครับหลบ แปดสิบ ต้านทะลุ หนึ่งร้อย มีอัปเกรดท่ามี damage N เปอร์เซ็นต์มีโดนแน่นอน หากใครไม่เชื่อไปลอง test ที่ stage หลักกันเลยดีกว่าครับผมเมื่อกี้ถือเป็นการสรุปคร่าวๆไปละกันเนาะมากันที่ด่านเจ้าประจำ สามร้อยเก้าสิบหก กับเจ้าบอลนกนั่นเองเนาะก็ต้องยอมรับกันตามตรงว่าถ้าเป็นเซนคูในร่าง เก้า ดาว max ที่ใส่ทั้งดาบราชาจระเข้มี damage N เปอร์เซ็นต์ใช่ไหมอัปเกรดธาตุก็ใส่นะครับผมบอกได้เลยว่ายังไงยังไงมันโดน nerf โดนเอา buff ออกยังไงเปรี้ยงเดียวก็ต้องจอดอยู่ดีครับและจะเห็นได้ว่ายืนชิดหน้าป้อม buff เหมือนเดิมนะผมและเมื่อออก skill ครับผมจะยิงบอลนกเปรี้ยงเดียวลงไปนอนและ move ไกลหกร้อย จุดและ skill ยังคงอยู่ที่ สี่ร้อย จุดเหมือนเดิมนั่นเองครับสำหรับตัวที่โดน move ซึ่งมาเห็นความแตกต่างค่อนข้างที่จะยากนั่นเองเนาะดังนั้นแล้วเนี่ยขออนุญาตกลับกันมาที่ ไอ ดี หลักกันก่อนนะครับผมกับเซนคูในร่าง Hyper Max อยู่นั่นเองเนาะณก่อนหน้านี้เนี่ยเราเคยทดสอบกันไปแล้วนะครับสำหรับเจ้าเซนคูในร่าง Hyper Max ว่าการใส่เกียร์เซตแบบนี้ในเวอร์ชันที่ไม่มีดาบราชาจระเข้เพิ่ม damage N เปอร์เซ็นต์เนี่ยมีแต่อัปเกรดท่า สองจุดห้า เท่าเท่านั้น มันจะสามารถยิงบอลนกได้หนึ่งเปรี้ยงและตายทันทีนะผมแต่พอข้ามเดือนมามันกลับไปเหมือนในคลิปแรกที่เราทำการรีวิวกันนั่นเองนะผมนั่นคือยิงดอกเดียวแล้วบอลนกยังเฉยนั่นเองครับผมฉะนั้นแล้วมาทดสอบให้เห็นกันเต็มเต็มตากันเลยดีกว่าครับผมมาครับให้บอลนกเดินมากันนิดนึงนะผมจากนั้นเราปล่อยเจ้าเซนคูไปเลย buff ชิดหน้าป้อมเหมือนกันนะผมและเข้าตำแหน่งออก skill ที move หนึ่งทีบอลนกจะเหลือเลือดอยู่ติ่งหนึ่งแบบนี้ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนที่แล้วนะผมจนกระทั่งมันถูก buff damage ขึ้นมามันก็จะยิงเปรี้ยงเดียวตายนั่นเองนะครับและเรายังคงอยู่กันที่ด่าน สามร้อยเก้าสิบหก เพื่อ test เรื่องหลบ skill นะครับว่ามันหลบได้เก่งน้อยลงนั่นเองโน้นหลังจากที่ buff ครั้งที่สี่แล้วมันหลบเก่งเวอร์เวอร์เหมือนกับเรมแต่ณตอนนี้มันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วนั่นเองเนาะให้บอลนกเดินมาประชิดหน้าป้อมนิดนึงนะครับเพราะว่าโดนประชิดหน้าป้อมเนี่ยเซนคูจะไม่ค่อยออก skill ทำให้ยิงบอลนกไม่ตายนั่นเองมาชิดป้อมกันนิดนึงครับผมนี่เซนคูจะตีปกติครับให้บอลนกไล่ฟาดหน่อยนี่ครับสถานะง่ายอันนี้เหมือนเดิมยังคงโดนได้ดีกว่าเจ้าเรมนั่นเองเนาะสำหรับการโดนสถานะง่าย stun กระดงกระเด็นอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมแต่ว่าโดนบอลนกขัด skill เรียบร้อยแล้วครับผมเท่ากับว่ามันไม่สามารถที่จะหลบได้เว่อร์ๆเหมือนกับก่อนหน้านี้แล้วนั่นเองเนาะเท่ากับว่ายังมีให้โดนบ้างหลักๆก็คือหลบได้ตามค่าเกียร์นั่นเองเผื่อใครไม่ทราบว่ามีการ buff ครั้งที่สี่เรื่องหลบ skill เก่งขึ้นเนี่ยผมจะโชว์ให้ดูละกันเนาะใน พี วี พี ของเดือนที่แล้วเนี่ยทีมตั้งรับของผมนะครับเมื่อเราโฟกัสที่เซนคูแม้จะร่าง Hyper Max ก็ตามเนี่ยเคยสังเกตเห็นไหมครับว่ามันจะหลบเก่งได้ดีขนาดนี้ไม่มีครับผมนะก่อนหน้านั้นนี่ก็คือจะโดนตีบ้างไม่ตีบ้างเหมือนกับที่เราทดสอบเมื่อสักครู่นี้กับบอสนกนั่นเองนะครับผมดังนั้นแล้วเนี่ยการที่มันหลบเก่งขึ้นแปลว่ามันน่าจะแอบได้รับ buff นั่นเองเนาะพอข้ามเดือนมามันกลับกลายเป็นก่อนหน้าที่จะได้รับการแอบ buff เรื่องหลบ skill นี้นั่นเองเนาะเท่ากับว่า มันหลบเก่งสู้เรมไม่ได้แล้วนั่นเองนะครับโดยต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าผมไม่ได้อวยเจ้าเรมแต่อย่างใดเนาะเพราะว่าผมจะมา test ให้ดูกันครับกับดาบราชาจระเข้ช่องกลางครับชุดนักเรียนราโน่และปิดท้ายด้วยตาของเด็กที่ถูกเลือกถึงแม้ผมจะไม่ได้ใส่อัปเกรดธาตุและใส่เป็นหลบ skill แทนจะไม่เหมือนกับเจ้าเซนคูเมื่อสักครู่นี้แต่ว่าใน ไอ ดี หลักผมเนี่ยผมใส่เหมือนกันทั้งสองตัวก็คือหลบหนึ่งร้อยต้านหนึ่งร้อยและลองใช้มาแล้วผมผลลัพธ์เหมือนกันนั่นเองเนาะเรื่องที่ว่าเลมยังหลบเก่งกว่านั้นยังเป็นเรื่องจริงครับผมถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวลองให้ดูแม้อันนี้ status มันจะสูงกว่าร่างเก้าดาวแม็กที่เราโชว์ไว้เมื่อสักครู่นี้นั่นเองนะครับมาให้บอลนกตีเจ้าเรมกันนิดหนึ่งละกันเนาะเดินมาครับผมเจ้าบอลนกคูณสองไปเลยขอไวๆขอไวๆใจมันร้อนนะครับผมวิ่งมาวิ่งมาโอเคจากนั้นปล่อยเจ้าเรมไปเลยผมตีปกติอีกเช่นเคยเนาะเมื่อเราปล่อยบอสมายัดหน้าบ้านโอเคบอสฟาดลงไปแล้วโบะนี่ไงเห็นไหมดูไปเรื่อยๆแล้วกันว่ามันหลบเก่งจริงหรือเปล่ามันจะขึ้นพลาดรัวๆนะครับผมส่วนเรื่องการโดนสตรง stun มันต้องมีให้เห็นอยู่แล้วเนาะแต่ว่ามันคงไม่โดนสถานะง่ายเท่ากับเจ้าเซนคูนั่นเองเนาะมีบ้างแต่ว่ามีน้อยแล้วกันนะครับดูสิเห็นไหมยังไม่โดนเลยนะพลาดรัวๆนะผมมีแต่โดนตีปกติเท่านั้นนะผมต่างกับเจ้าเซนคูเมื่อสักครู่นี้คือมันต้องมีโดน skill บ้างแล้วล่ะนะครับแต่อันนี้โดนตีปกติจนกระเด็นเลือดลดเกินครึ่งเรียบร้อยแล้วและใกล้ตายเรียบร้อยแล้วสำหรับเจ้าเรมตัวนี้เนาะแต่ถ้าเรื่องโดน damage skill ไม่โดนเลยผมหลบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมไม่มีโดนแม้แต่ skill skill เดียวยกเว้นการ stun นั่นเองก็ทำให้มันตายค่อนข้างที่จะยากกว่าเจ้าเซนคูนั่นเองนะครับแม้จะใส่เคียร์ใกล้เคียงกันก็ตามแต่แต่ผมจะไม่ลองปรับเจ้าเซนคูให้ดูนะสำหรับหลบหนึ่งร้อยต้านหนึ่งร้อยและเอาอัปเกรดธาตุออกโนอยากรู้ลองทดสอบกันเองก็ได้ครับผลลัพธ์เดียวกันกับที่ผมอธิบายไปเมื่อสักครู่นี้นั่นเองเนาะแต่เรามา test ที่ด่าน สี่ร้อยแปด กันต่อครับว่าความแม่นเป็นอย่างไรเรื่องแม่นเนี่ยมันแม่นตั้งแต่เดือนที่แล้วอยู่แล้วแหละนะครับนะเรื่องการ move โน้ตตรงนั้นเนี่ยเราไม่ต้องกังวลว่ามันจะโดนดึงคืนหรือโดน nerf ลงอะไรไปนะครับแค่ข้ามเดือนเนี่ยไม่มีทางโดนอย่างรวดเร็วขนาดนั้นเนาะต้องอาศัยระยะเวลาเป็นหลักปีนั่นเองนะครับมายิงไป โบ๊ะเข้าไปครับผมเป็นไงก็ สองสาม ตัวนะครับเรื่องปกติเจ้าเซนคูมันก็ได้ระดับนี้แหละนะครับเวลาเราปล่อยเยอะๆมันก็จะ move ค่อนข้างที่จะเก่งแบบนี้โอ้โหไกลถึงหน้าบ้านเลยเนาะหกร้อยจุดนะครับปล่อยมาเจ้าเซนคูขอเยอะๆเยอะๆโชว์ให้เห็นหน่อยสิ move นี่ครับผมนี่ สองสาม ตัวตามปกติตามสภาพมันนะครับที่ควรจะเป็นแต่ว่าความแตกต่างเนี่ยมันจะมาอยู่ที่ด่าน สี่ร้อยสี่สิบสี่ กับด่านบอสห้องแลบนั่นเองเนาะเซนคูก่อนหน้านี้เนี่ยจะตีบอสห้องแลบประมาณอยู่ที่สองทีเต็มที่ร่างเก้าดาวแม็กและเกียร์เซตเต็มแบบนี้นั่นเองเนาะแต่ว่าณขณะนี้เนี่ยมันจะต้องตีลดน้อยลงถูกต้องไหมเดี๋ยวคอยสังเกตแล้วกันว่ามันลดน้อยลงจริงหรือเปล่าครับผมมาผมกดอมตะช่วยเจ้าเซนคูนิดนึงแล้วกันยิงไปแล้วหนึ่ง move นะครับผมอ่ะบอสห้องแลบยังเฉยเรื่องปกติครับผมรอสังเกตกันต่อเนื่องรอบที่สองขึ้นพลาดครับผมยังยิงไม่โดนบอลนะครับและรอบที่สองยิงโดนบ้างไหมอ่ะยังไม่โดนยิงอีกสักทียังไม่โดนครับผมยังหลบเก่งเหมือนเดิมเคยยังไง และอีกหนึ่งรอบตายทันทีผมเท่ากับว่าใส่เกียร์เซตเดิมเก้าดาว max เหมือนเดิมและยังได้ผลลัพธ์สองทีแตกเหมือนเดิมเฮ้ยทำไมล่ะก่อนหน้านี้ที่จะได้รับ buff damage เนี่ยมันต้องยิงบอสทั้งแหลบถึงสามทีสิพอได้รับ buff เนี่ยมันถึงจะยิงเหลือสองทีเท่านั้นแต่ทำไมรอบนี้ข้ามเดือนมาแล้วโดนดึง buff ออกแล้วแต่ damage ยังยิงบอสทั้งแหลบเหลือแค่สองทีเหมือนกับตอนได้รับ buff damage นะครับผมนี่แหละคือความแตกต่างที่ผมบอกว่ามันสามารถปรับให้ใกล้เคียงก่อนที่มี buff อยู่นั่นเองนะครับเมื่อเรากลับมาดูที่ตัวเจ้าเซนคูนะผมสิ่งที่แตกต่างกับการ test ครั้งที่แล้วหลังได้รับ buff ในร่างเก้าดาว max และเกียร์เซตเต็มเหมือนกันเนี่ยนั่นก็คือทางด้านขวาบนนี้ผมจะเห็นได้ว่ามีศักยภาพบวกเข้าไป หนึ่งพัน แต้มครับเมื่อเรากดเข้าไปดูผมณ Ranger เซนคูตอนนี้ครับที่เราตีบวกศักยภาพเข้าไปนะผมจะมีตัวของค่าพลังชีวิตห้าร้อยเหรียญแล้วก็พลังโจมตีอีกห้าร้อยเหรียญครับผมถ้าสมมุติว่าเรา reset และเอาพลังโจมตีนี้ออกผมกล้าพูดได้เต็มปากเลยว่าเซนคูจะยิงบอสทั้งแหลบไม่ตายในสองดอกครับผมต้องมีดอกที่สามให้เราเห็นนั่นเองแม้จะเกียร์เซตเดียวกันนะครับผมแต่เมื่อเราตีบวกศักยภาพเข้าไปเพิ่มอีกห้าร้อยเท่ากับว่าเซนคู damage จะกลับไปเท่ากับตอนที่ buff แต่ไม่ได้ใส่ค่าศักยภาพใดๆเลยนั่นเองเนาะเท่ากับว่าตอนนี้เซนคูมันแพ้เจ้าเรมอยู่เพียงแค่เรื่องเดียวเท่านั้นนะครับผมไม่ใช่เรื่องของ damage ที่โดนดึงออกแต่อย่างใดเรื่องอื่นที่มันโดน buff มาก็ยังคงอยู่ก็เหลือเพียงแค่อันเดียวครับที่โดนดึงออกไปครับผมนั่นคือ buff หลบ skill นั่นเองเนาะจะหลบเก่งไม่เทียบเท่ากับเจ้าเรมแล้วนั่นเองนะครับลองมาดูที่ตั้งรับ พี วี พี ก็ได้นะผมอ่ะผมจิ้มดูมั่วๆละกันเนาะตั้งรับนะขณะนี้ใช้เจ้าเซนคูอยู่นะครับดูเอาละกันว่าเซนคูเป็นอย่างไรอ่ะผมเอาคูณสองออกจะได้ไม่เร็วจนเกินไปและสังเกตเซนคูอย่างชัดเจนนะครับนี่ครับเริ่มออกมาแล้วเจ้าเซนคูนี่โดนเปรี้ยงเดียวบินไปเลยนี่สองเปรี้ยงตายไปเลยนะครับเรียกได้ว่าหลบไม่มีความเห็นชัดเลยว่ามันหลบได้ดีขนาดนั้นแล้วนั่นเองเนาะหลังจากที่โดนดึง buff หลบ skill ออกไปนะครับเท่ากับว่าต้องพึ่งเพื่อนร่วมทีมค่อนข้างที่จะสูงแล้วก็ใครใช้ Last Attack อยู่นี่จะเป็นประโยชน์มากๆเลยนั่นเองเนาะแต่ว่าถ้าหลบ skill ยังมีให้เห็นไหมก็ยังมีให้เห็นครับเห็นไหมตัวเนี้ยยังยืนรอดอยู่ตั้งหลายทีนะครับผมแต่ว่าโดนสถานะง่ายเหมือนเดิมเนาะเห็นไหมขึ้นพลาดรัวๆอยู่เหมือนกันตามค่าเกียร์แต่ว่าจะให้หลบนานเวอร์ๆเหมือนกับเจ้าเรมคงเป็นไปไม่ได้ครับผมดูสิก็ตายก่อนเป็นตัวแรกๆอยู่เหมือนกันนั่นเองและเพื่อความยุติธรรมผมสุ่มดูมั่วสักหนึ่งทีมแล้วกันเนาะคุณคริสนี้นะครับเรายังคงใช้เซนคูในทีมตั้งรับอยู่เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นอย่างไรต่างกับเมื่อกี้ไหมนะครับนี่ออกมาโดนสถานะง่ายเหมือนเดิมนะครับผมตอนโดน buff อยู่นี่ก็โดนสถานะง่ายเหมือนกันนะครับไม่ต้องสนใจดูเรื่องหลบ skill ดีกว่าว่าหลบได้ดีแค่ไหนกันเชียวนะนี่ครับนอกจากโดน stun แล้วก็ damage มาไม่ถึงตัวนะมันก็เลยไม่ตายนะผมนี่ครับผมโดนเปรี้ยงสองเปรี้ยงคือหลบได้นิดเดียวนะครับแล้วก็ตายไปเลยเนาะแตกต่างกับก่อนหน้านี้นะผมที่แบบขึ้นหลบ รัวๆแบบโอ้โหโคตรเวอร์โคตรน่าเกลียดเลยนะอันนั้นน่ะส่งผลให้ผู้เล่นเหล่าลีก top ตำนานเนี่ยกลับมาใช้เลมมากกว่าเจ้าเซนคูเหมือนก่อนที่เซนคูเข้ามาในเกมแต่บางทีมเนี่ยใช้สองตัวเลยก็มีเช่นคุณโทรุนี้ผมใช้ทั้งเซนคูใช้ทั้งเจ้าเรมเลยนะครับผม move ทั้งคู่แต่ถ้าเลือกใช้ตัวเดียวเนี่ยส่วนใหญ่นะเราสุ่มๆดูมั่วๆผมก็จะเห็นเจ้าเรมกันเป็นหลักมากกว่าเช่นคุณยูกะเป็นต้นนั่นเองเนาะอ่าลองได้ดูครับแต่ถามว่ามีคนใช้เซนคูเดี่ยวๆเพียวๆไหมก็ต้องตอบยอมรับตามตรงว่ามีเหมือนกันเนาะอ้าวผมสุ่มดูเกาหลีคนนี้เป็นไงเซนคูเดี่ยวๆเพียวๆอยู่เหมือนกันมีให้เห็นเยอะนะครับอ่ามีใครอีกคุณ พี แอล น่าจะเลือกเจ้าเรมนะส่วนใหญ่เราคลิกๆดูก็คงจะเป็นเจ้าเรมกันเป็นหลักแบบนี้นั่นเองนะครับแล้วเรามาลองเล่น พี วี พี ของจริงกันเลยดีกว่าว่าเจ้าเซนคูเนี่ยมันยังดูดีมีภาษีให้ใช้งานอยู่หรือเปล่าเนาะเจอกับเจ้าเรมฝ่ายตรงข้ามครับแล้วเขามีตัวบินด้วยใช่ไหมเรามีทีมการบินไหมอาเจ้าเจมอยู่นี่พอดีนะครับผมมาลองลุยดูดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรนะครับมาปล่อยไปเลยครับผมเซตที่หนึ่ง เปลี่ยนทีมครับผมแล้วอด auto ไปเลยได้ไหมไหวอยู่น่าจะไหวครับกดแช่ต้นเกมไปนิดนึงนะครับ โอเค อ่ะสอยเซนคูเยอะพอสมควรแล้ว ยังไงดียังไงดีอมตะช่วยนิดนึงละกันเนาะสร้างกลุ่มกันหน่อยเอ๊ะเขามีบอสมืดหรือเปล่าว่าทีมเราเนี่ยมีไหมเนี่ยอ๋อมีนะครับผมเมื่อกี้ไม่เห็นว่าใส่มานะโอเคตัวบินหายเรียบว่าผมเจมเก้าดาแม็กค่อนข้างตึงนะครับผมเมื่อมีอัปเกรดธาตุแล้วสบายใจหายห่วงสำหรับตัวบินดุได้นั่นเองและแบบนี้ผมวิ่งมาถึงยัดหน้าบ้านแล้วผมน่าจะปิดเกมได้โดยง่ายครับเรียกได้ว่าเซนคูก็ช่วยทีมได้เป็นอย่างดีเนาะเมื่อกี้นี้จะเห็นได้ว่ามันมี last attack ช่วยในการ move ศัตรูอยู่เหมือนกันถึงแม้มันจะตายไปก็ตามเนาะดังนั้นแล้วเนี่ยเซนคูถ้าจะให้เล่นให้ดีเหมือนกับก่อนหน้านี้ตอนมี buff เนี่ยนะก็ควรจะต้องเป็น last attack แบบบังคับเลยนะผมตาแรกชนะไปก่อนครับผมบวกสิบเก้าคะแนนอ่ะตาถัดมาผมตีกันอีกสักหน่อยนึงโอ้โหเจอทีมตึงอีกแล้วเอามาลองดูกันครับผมเมื่อกี้เขามีบินไหมไม่ทันมองขอดูใหม่สิมีบินเลยเอามีบินนะครับผมช่วงนี้ตาค่อนข้างถั่วคือเขาใช้บินแล้วผมไม่ค่อยจะเห็นบินสักเท่าไหร่โนหลายรอบแล้วทำให้ผมแพ้เพราะว่าไม่เอาตัวกันบินมานะครับเลยต้องเช็คอีกสักหนึ่งรอบเนาะเออกลัวพลาดนะครับกลัวพลาดไม่ใช่ไอดีเรานะไม่อยากให้แพ้สักเท่าไหร่กด auto ไปเลยละกันกดแช่ไปเลยครับผมต้นเกมแบบนี้ทำจังหวะกันนิดนึงครับผมเขากดอมตะโน้ตและยังไงดีเขาโดน stun อยู่เราคงไม่ต้องกดอมตะมั้ง นะน่าจะไหวอยู่ครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยไกรทองค่อนข้าง strong แบกทีมพอสมควรครับผมจากการยืนไกลๆแล้วปล่อยตัวร่างโคลนรัวๆเนอะแล้วก็มีอัปเกรดท่าแสงครับเป็น damage สะสมที่สร้างค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่าเร็วที่สุดนะเพราะว่าจะโดนสวนค่อนข้างยากนั่นเองเนาะจะมีตัวโดนสวนก็แค่บอสมืดยิงข้ามหลังมากับเจ้ารูเดียสยิงข้ามหลังมาเท่านั้นเองหรือว่ามาซิลนะครับผมและหลักๆมันก็หลบค่อนข้างดีด้วยนะผมก็เลย รอดปลอดภัยช่วยเพื่อนเติม damage ได้เป็นอย่างดีนั่นแล้วบทสรุปเจ้าเซนคูนะผมมันอ่อนกว่าเรมแล้วก็จริงครับแค่เรื่องเดียวเท่านั้นผมเรื่องหลบ skill ที่มันโดนดึง buff หายไปเนาะทำให้มันโดน damage เข้าค่อนข้างง่ายแล้วก็เรื่องโดนสถานะเนี่ยเซนคูไม่ต้องห่วงครับมันโดนง่ายกว่าเจ้าเรมอยู่แล้วนั่นเองแต่นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเรื่องโดนดึง buff damage ออกไปไม่ต้องห่วงครับเราใส่ศักยภาพเพิ่มเติมเข้าไปได้ทำให้มันเหมือนกับก่อนหน้านี้ได้นั่นเองเนาะรวมกระทั่งถึงเรื่องของการ move skill ที่สองที่เหมือนกับเรมเป๊ะๆความสามารถก็เช่นเดียวกันใบเวทที่เป็น meta ในปัจจุบันเป็นหลักได้และความสามารถเก้าดาวเนี่ยถ้าได้อันอื่นผมแนะนำว่ารีเป็น last attack โดยทันทีนะเพราะว่ามันเป็นประโยชน์มากและมีความแตกต่างในการใช้งานอย่างชัดเจนนั่นเองเนาะแต่มันก็ยังมีความได้เปรียบของเจ้าเซนคูอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับคนที่เลือกใช้มันมากกว่าเจ้าเรมเนาะเพราะว่าตัวมันเนี่ยมี buff วิ่งไวผมแล้วก็ buff ชิดหน้าบ้านค่อนข้างที่จะดีนั่นเองนะเพียงแต่ว่าถ้าหากใครใช้ไม่เป็นเนี่ยมันอาจจะส่งผลเสียกับทีมได้เพราะว่ามันทำให้ทีมเราวิ่งไปเร็วแต่ศัตรูเนี่ยมันจะเห็นเราก่อนเพราะเขาเนี่ยส่วนใหญ่มักจะยืนกองกันหน้าบ้านมากกว่านั่นเองใน meta ปัจจุบันเนาะทำให้เขายิงสวนเราก่อนแล้วหน้าบ้านเราเนี่ยอาจจะไม่ได้สร้างกองกำลังแล้วก็โดนสอยตายไปดังนั้นเนี่ยถ้าใช้เซนคูแนะนำว่าใส่ไว้ในทีม B จะดีมากกว่าแต่ละตัวก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปเลือกใช้กันให้ดีๆแล้วกันเนาะเพราะว่าอย่างน้อยเจ้าเรมมันก็มี buff ระยะยืนเพิ่มเติมแทนที่ไม่มี buff วิ่งไวนั่นเองนะครับถ้าถามความเห็นส่วนตัวของผมนะครับว่ามีการ์ดแมนสองตัวเนี่ยจะเลือกใช้อะไรเนาะผมอาจจะเลือกใช้เจ้าเรมเป็นหลักก่อนและเซนคูเนี่ยอาจจะตามมาทีหลังเนาะเพราะว่ามันไม่ค่อยมีความแตกต่างกันแต่ผมอยากได้ตัวหลบเยอะๆไงเออเพิ่มระยะยืนอะไรอย่างเงี้ยเนาะเจ้าเรมก็ทำหน้าที่ดีกว่าส่วน buff วิ่งไวเนี่ยอย่าผมค่อยไปหวังพึ่งคุณกินเอาก็ได้แต่บางตาเนี่ยผมอาจจะชอบเซนคูมากกว่าเหมือนกันนั่นเองเนาะก็สลับสลับกันใช้ไปอะไรประมาณนี้ขึ้นอยู่กับว่าเจอศัตรูแบบไหนเนาะแล้วก็เลือกประโยชน์มาเพื่อเคาน์เตอร์ฝั่งศัตรูได้นั่นเองนะครับอ๋อแล้วก็ Ranger อีกหนึ่งตัวที่ออกมาคู่กับเจ้าเซนคูสำหรับด็อกเตอร์เซโนนั้นนะครับผมในเดือนที่แล้วได้รับ buff เพียงแค่อย่างเดียวถือว่าน่าสงสารมากๆเนาะสำหรับเพิ่ม damage ให้มันสูงมากยิ่งขึ้นเนาะแต่พอข้ามเดือนมา buff damage นั้นก็โดนดึงออกไปเหมือนกับเจ้าเซนคูเนาะนอกเหนือจากนั้นเหมือนเดิมทุกประการไม่มีความแตกต่างกับการใช้ภายในเดือนที่แล้วเลยนั่นเองนะก็คือ damage เบาลงเล็กน้อยเท่านั้นนั่นเองนะครับและก่อนจากลาไปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนบริการช่อง macronoz กันด้วยนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ว่าประมาณนี้ครับผมลาไปกันนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย